เช้านี้ก็เกี่ยวข้าวเจ้าได้ปลา ได้ปลาทั้งเกี่ยวข้าวได้ปลาได้ ได้เอาปลาเข้ามาได้ เอาปลานาลุงศักดิ์ บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล นี่เกี่ยวข้าว นี่พี่ ปลาพี่ พี่ พี่ ทางหลังก็มีพี่ นี่ นี่ ลงไปแล้วนี่ปลานี่ ได้ทั้งปลา เกี่ยวข้าวพร้อมได้ มื้อนี้นาลุงศักดิ์มีปลาพี่น้องปีนี้ ว่าง่ายไทยมาเกี่ยวข้าวก็ได้ปลามากินพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศเกี่ยวข้าวนาลุงศักดิ์ บ้านโคกสะอาด เด้ หม่องนี้มันตีกนี่ นี่มันลอยมันจะดึงนี่ นี่ลอยกันนี่ ปลากั้งน้อยลอยหม่องนั่นน่ะ หม่องนั่นแหละมันตีกอยู่ ปลากั้งน้อย ปลากั้งน้อยนะ หลายหลายปลากั้งน้อยนี่ มื้อนี้ทั้งเกี่ยวข้าวทั้งจะได้ปลาพี่น้องนี่ เจ้าเกี่ยวข้าวนาลุงศักดิ์ บ้านโคกสะอาด ปีนี้ได้ทั้งปลา ได้ทั้งเงินพี่น้อง มารับจ้างเกี่ยวข้าวกะ ปลาก็ได้มากินแลงได้นี่ เดี๋ยวนึงพี่ลุงพี่ เฮ้ย ลงไปแล้วนะฮะ อันนี้ฮะ ตีกอยู่ฮะ จักปลาหยังได้ตีกอยู่
ปลาขาว
ปลาขาวบ่ บ่คือปลากั้งได้เมื่อกี้นี่ ปลาขาวต่างหากได้ ปลากั้งต่างหากได้ นั่นปลาขาว ปลากั้งมันลิดมาตรงนี้เมื่อกี้นี่ คือภาพบรรยากาศเหตุการณ์พี่น้อง เหตุการณ์เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็ได้ปลานำครับ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว ไปเอาปลาก็เอาปลา ปลาอยู่นาลุงศักดิ์ บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย และทีมงานเขาเจ้าก็มาเกี่ยวข้าวก็ได้ปลานำได้ นี่ มาเกี่ยวข้าวได้ปลาเมือให้ลูกให้เมียกินแลงไว้ให้ พอเลิกงานเมืออันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้ปลานี่แล้ว เมือต้อนลูกต้อนเมีย ตอนแลงพอแลงพองายเนาะ ตอนเมือเลิกงานเลิกงาน นี่ก็คือภาพบรรยากาศ ข้าวเพิ่นคักได้ ไฮ่นา ไฮ่นาก็ยาวแท้ๆ ผู้ไฮ่นาก็กว้างยาวแท้ นาลุงศักดิ์ บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล บรรยากาศวันนี้ได้ปลาเมือนำเด้อพี่น้อง